กะจะ Gssspotted
ああ。
อ่า คนโปรดิวเซอร์อยู่ไหนเนี่ยถ้าไม่มาตอนเราต้องถ่ายทำเนี่ยจบเกมแน่เลย โอ้ย เพิ่งทะเลาะกับ director ไปอ่ะเมื่อคราวที่แล้วจำได้ไหมล่ะ มันเรื่องใหญ่ละอ๋อจริงจริงจริง ไอ้ผู้ผู้กำกับเรานี่มันปัญหาจริงอ่ะดื้อชะมัดไม่ยอมขยับเลยอ่ะ โดยเฉพาะเวลาคุยกับโปรดิวเซอร์เนี่ย เอ้ย เราคนในกองถ่ายก็ไม่มีใครทำช่วยได้ซะด้วย อ่าไม่ว่าจะพูดอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราถ่ายโดยไม่บอกโปรดิวเซอร์ director นี่จะต้องเดือดแน่นอนเลย เราต้องต้องหาคนมา stand in แทนนะ โอ้แน่นอนอยู่แล้วใครก็ได้สักคนที่โคตรจะ cool โคตรจะใจเย็นในขณะที่โดนด่าอยู่นะนะ เราอยากได้คนที่แบบมีออร่าของความแข็งแกร่ง แค่แบบยืนอยู่ก็ดูน่านับถืออ่ะเออ อืมมันคงไม่ใช่การที่จะหาง่ายหรอกสักร้อยคนจะได้สักคนหรือเปล่า อ่าจริงอยู่ คนแบบนั้นจะมันจะมามันคงไม่เดินมาในถนนมาให้เราเห็นด้วยซ้ำอ่ะฮะ นั่นมันแบบนั้นมัน <laughs> โอ้โห โคตรเท่ ใช่เลยคนนั่นแหละคนของเรา <laughs> ฮะ <laughs> นายพูดอะไรอ่ะรอก่อนครับนายโปรดหยุดก่อนเอ่อ
あの。
<laughs> ท่านผู้ท่านผู้ช่วยชีวิตซาเวียเอาซาเวีย หมายถึงคุณอะไรครับ คุณที่มีคูออร่ากับท่าโคตรจะเทพเฮ้อ <laughs> หมายถึงฉันเหรอ ใช่ใช่ใช่ผมหมายถึงคุณนั่นแหละครับผม ขอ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 ไหว้สักหนึ่งทีได้ไหมฮะ ผมเป็นเอ่อบริการจัดการหน่วยของทีวีโชว์ทีวีโชว์หนึ่ง คนถ่ายทีวีมีธุระอะไรกับฉันอย่างนั้นเหรอ
ええ。
เออพอดีเราอยากจะถ่ายหนังสักนิดหนึ่งนะครับผม ที่แถวเนี้ยแหละ เกี่ยวกับเรื่องรายการอาหาร แต่ว่าคนเราไม่พอเราเราก็มีปัญหามากเลยได้โปรดช่วยมาด้วยนะครับเออ
何？
<laughs> คนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับธุรกิจเหล่านั้นจะมีประโยชน์กับนายได้อย่างไรล่ะ
いや。
อ่าไม่ไม่ไม่อ่า ขอแค่ขอแค่ความคูลของคุณเท่านั้นแหละเราคุณแค่ไม่ต้องทำอะไรเลยยืนอยู่เฉยๆพอโอเคแล้วก็ทำตัวเหมือนกับมีอำนาจนะครับ
うわ。
โอ้โอ้ <laughs> โอ้โอ้มองไม่เห็นเลยออร่าคุณมันสว่างมากอ้า มันสว่างเหลือเกิน เหม็นกลิ่นขี้วัวชิบหาย This reek of bullshit ไม่จริงจริงๆนะครับจริงๆเราเราไม่ได้พยายามจะเยินยอคุณแม้แต่น้อยเลยนี่เรื่องจริงเลยนะ เรากำลังขาดมีปัญหาอย่างมากเลยนะครับผม บางทีเราอาจจะขอให้คุณยกของนู่นนี่นั่นนิดหน่อยแต่ว่า ช่วยรายการทีวีอย่างนั้นเหรอ ก็ไม่ใช่ทุกคนที่ จะมีโอกาสที่ได้ทำอะไรแบบนี้นะได้โปรดไหว้สองไหว้เลยเป็นคุณเท่านั้นนะไม่มีใครทำได้แล้ว อืมคงเป็นเรื่องจริงเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าต้องการมากๆสินะจะช่วยดีไหมเนี่ย โอเค ฉันช่วยก็ได้ ถ้ามันไม่เสียเวลามากเกินไป <laughs> ผมชื่อโมริผมชื่อโมรินะครับ <laughs> สัตว์ ไม่บอกกันว่าชื่อโมริกูจะได้เปลี่ยนเสียงให้ <laughs> Director Assistant และนี่ก็คือคาวากุจิคนถ่ายรูปให้เราเองฮะ ครับสวัสดีครับผมคาวากุจิดีใจที่ได้เจอ ฉันคิริว ดีใจ แล้วทำอะไร
ええ。
อ่าก็โปรดิวเซอร์ของเราสมควรจะมาที่นี่แต่มันมีปัญหานิดหน่อยเขาเลยมาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น <laughs> เราเลยต้องการให้คุณเป็นโปรดิวเซอร์แทนนั่นเองครับคุณคิริวเหรออะไรนะ ฉันไม่รู้เลยซะว่าโปรดิวเซอร์ต้องทำอะไรแล้วมันไม่ใช่ตำแหน่งสำคัญหรือไงวะ <laughs> ไม่หรอกครับผมบางทีกว่าจะคิดอย่างนั้นแต่โปรดิวเซอร์นะสิ่งที่เขาทำก็คือแค่ทำเย่อหยิ่งยโสแล้วมันก็มันเป็นหน้าที่ที่แค่ยืนดูโง่ๆเฉยอะแค่นั้นเองเหรอ ฉันไม่รู้เลยว่าต้องทำอะไรนะ คนจะรู้แน่ว่าฉันฉันแกล้งทำอะใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องห่วงเลยครับผม แค่ใส่ชุดที่แบบดู Executive ดูแบบว่ายิ่งใหญ่กว่านี้คุณนี่ผ่านแน่นอนสำหรับการโปรดิวเซอร์ เอ่อหมายถึงว่าโปรดิวเซอร์ต้องต้องดูดีอย่างนั้นเหรอแน่นอนต้องดูดี <laughs> เกลียดท่านี้ของมึง <laughs> ลูกเสือสำรองเลยสัตว์
おい。
เออทุกคน โปรดิวเซอร์แต่งตัวอย่างนี้จริงๆเหรอ โอ้ใช่เลยแล้วครับแต่งตัวนี้นะโคตรโปรดิวเซอร์เลย ใช่ไหม เขาจะกุจิจัง
はい。
เออใช่แล้วครับผม <laughs> โปรดิวเซอร์แต่งอย่างนี้เลย อืม โอเคแล้วฉันต้องทำอะไรอ่ะ ก็อืมเดี๋ยวผู้กำกับกำลังจะมา สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณทำก็คือเอ่อไปคุยกับเขาแล้วก็จัดการความต้องการของเขาเท่านั้นเองครับผมเขาบางทีอาจจะ แบบพูดอะไรแปลกๆสักหน่อยคุณแค่ไม่ทำให้เขาโกรธก็พอแล้วครับอืม ไม่ทำให้เขาโกรธนะ ฉันชักจะเริ่มคิดหนักซะละแต่ว่าอืมโอเค อ่าน่าจะมาในอีกสักนาที โอ้ มาแล้วครับผู้กำกับมาแล้ว มาแล้วคุณคิริวทำตัวเป็นธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติอะเข้าใจละ อืม นะไอ้เหี้ยเนี่ยไอสัตว์ว่านธนกิจไอ้เหี้ย ตัวเหี้ยตัวเหี้ยโนบิตะไอ้สัตว์หน้าคุ้นคุ้นหน้าเหมือนใครวะ เช้า What the fuck Yeah wanna get some pussy อ่าสวัสดีตอนเช้าครับผมท่านผู้กำกับ อ้อโมริจัง <laughs> ก็กับสวัสดีเด็กๆ อ่ากับสวัสดีเหมือนกันครับผม อย่าเปลี่ยนนะโมริจัง เฮ้ยมันเป็น มันเป็นมันแต้วใช่ไหมคุณว่ามันแต้วปะ โมริจัง <laughs> บัดชิงบัดชิง baby อืม What is it อะไรกันวะเนี่ยฮะโปรดิวเซอร์ไปไหนอะฮะอีดาจังไปไหน อขอโทษด้วยครับผมอีดาซังอ่าป่วยครับ คิริวซังเนี่ยเป็น stand-in สำหรับเขาในวันนี้ครับผม คิริวเหรอไม่เคยได้ยินเลยนะอืม ของจริงอย่างนั้นเหรอตัวเอง ครับผมของจริงเลยครับคิริวซังเนี่ยเอ่อมีงานทั่วสาราชอาณาจักรไปหมดเนี่ยนี่คือเป็นพักงานแล้วมาถ่ายสักพักหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะจำไม่ได้เพราะว่าพักงานไปนานนะครับ โอ้อย่างนี้นี่เอง <laughs> เสียสละเบ้ โอเค ฉันไม่สนใจนะว่าเธอเป็นใครแต่ถ้าอยู่ในสถานที่กับฉันแล้วก็ทุกคนทำงานเข้าใจครับเช คิริวซังอ่านี่คือผู้กำกับของเราพาพิลอง พาพิลองคาโตซังครับ ฉันคิริว ดีใจที่ได้เจอกัน อืมโอ้แข็งแข็ง ไอ้หมอนี่นี่ต้องพาออกมาจากแม่น้ำเลยใช่ไหมเนี่ยหนุ่มๆเรื่องจริงเสียเนี่ย คนในงาน เหมือนกับสิ่งที่เขาพูดกันเนี่ยจะเป็นเรื่องจริงสินะ ไอ้พวกคนที่ทำงานเกี่ยวกับทีวีเนี่ยค่อนข้างจะไม่ ค่อน <laughs> ข้างจะมีปัญหา ไอ้หมอนี่น่ารำคาญเป็นบ้าแต่คงต้องเล่นตามบทไปก่อน เอ๊ะมีปัญหาหรือเปล่าคิดเอว ถ้าสมมติว่าทักทายกันไม่ได้แล้วก็คงมีเรื่องกันตั้งแต่แรกแล้วนะพ่อหนุ่ม การทักทายเป็นเรื่องสำคัญสินะในทุกๆอาชีพ ทักทายแบบไหนดีล่ะ Get goofy discourage disrespect observe antique get goofy when in Rome I guess <laughs> yeah เมื่ออยู่ในโรมเราก็ต้อง <laughs> เข้าเมืองตะหลิวต้องหลิวตาม
はい。
<laughs> เฮ้ยปาปิจัง เรามาจัดการนี่เลยกันดีไหมชับฉับเย่ หืม อ้าวฉันชอบไม่อยากจะคิดเลยว่าจะได้พบเจอแบบนี้แต่แรกเอ้าคิดดูจังฉันชอบฉันชอบวันนี้น่ะบดบิงบดบิงเลยอ่ะอืม เหมือนจะทำถูกฮะ What the fuck อ่าโอเค และและการแต่งตัวนั้นมันคืออะไรนะฮะ Windows อ่าการแต่งชื่ออะไร Deck for Windows Dressing Support Windows Dressing คืออะไรวะ เออ <laughs> กูเหมือนเป็นคิริวเลย Windows Dressing นั่นศัพท์ทางทีวีเหรอ ครับผม อ่า ในเรื่องนั้นแล้วก็ เอ่อ ผู้สื่อข่าวนากาวนากาซาวะเนี่ย มีปัญหานิดหน่อยมาช้า อะไรนะ ถ้างั้นเราไปอยู่ตรงนี้ก็ทำไมอ่ะ คือเป็นงานของพวกเธอเหรอ ที่จะทำให้อัจฉริยะต้องมารอน่ะ แกเป็นคนทำใช่ไหมทำใช่หรือเปล่า ขอโทษครับผม อ่า ผมลืมดูตารางเวลาของเธอนะครับ แต่ตอนนี้เธอกำลังจะมาแล้ว อืม ไอ้พวกเศษสวะขี้เถ้า ถ้าสมมติว่าเลยเวลาไปแล้วก็เลยนะ เราจบกันแน่ เธอเป็นคนดีนะโมริ แต่ว่าแบบชิตสกัดมัสตาร์ด แต่ว่าขี้เนี่ยมันไม่อยู่บนมัสตาร์ดไม่ใช่ แต่ว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันไม่นับกันนะ ขอโทษด้วยครับ ขอโทษครับ พวมกับคนนี้แล้วก็ อืม เปลี่ยนจากไอ้ ไอ้บ้าบอ ไอ้หมอนี่นี่อารมณ์สั้นเป็นบ้า อ่ามาแล้วครับผม ขอโทษนะคะ โอ้ yes นากาซาวะจัง โอ้ ขอโทษนะครับ มาสายค่ะ โอ้ไม่มีปัญหาหรอกจ้าแม่สาว เราน่ะใจเย็นเหมือนกับพายเลยแหละ อะล่ะล่ะ โอ้ไม่ใช่ว่าเธอดูเลิศกว่าทุกวันเหรอวันนี้ เอาคาโตซัง อย่างนี้เง่านะคะ โอเค แกง เรามาเริ่มเล่นปาร์ตี้กันดีกว่า Silver Blade Fantastico อะไรประจำตำแหน่งทุกคน มาจัดกัน มอนจัว นี่มันอะไรกันเนี่ย Where's the erasable อ่า erasable เนี่ยอะไรอะที่รองจานนะอ๋อขอโทษครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะรีบไปหยิบมาเลยครับ อ่าขอโทษครับ คุณคิริวได้โปรดไปหยิบ erasable ใช่ไหมที่รองที่รองที่รองจานใช่ไหมที่รองจานมาจากโต๊ะแล้วเอามาตรงนี้ได้ไหมครับผม เย่ เออ แน่นอน รอแป๊บหนึ่งนะ เออ อืมมีของอยู่เต็มหมดเลย โอ้เชี่ยแม่งมี eraser ด้วยสัตว์ erasable มันทำตัวดูด้วย prop ไอ้เย้ย แย่ละ เหี้ย eraser eraser นี่แปลว่ายางลบไม่ต้องเอามาหลอกเราแน่เลยอ่ะมันจะเอายางลบไปทำเหี้ยอะไรในรายการอาหารวะ มันต้องเป็นศัพท์อะไรสักอย่าง อาหารกับมีดเหรอเอามีดไปทำไมอ่ะ อาหารอาหารแน่ๆเลยอ่ะถ้าเอาเอาถ้าเอา eraser ไปทำไมถ้าเอา eraser เราเราเอา eraser ดิ erasable ต้องเป็นอันนี้อย่างแน่นอนเลย เฮ้ย เอาไปละ erasable น่ะขอบคุณครับคิริวซังอ่าเอามาวางบนโต๊ะได้ไหมแน่นอนอยู่แล้วล่ะ อ่ะเอายางลบไปเลย ฮะ ฮะ แออะคิริวนั่นมันยางลบครับผม อ่ายางลบน่ะสิ เออก็เอาไว้ลบบางอย่างไม่ใช่หรือไงล่ะอ่าใช่ครับมันมันลบได้แต่ว่า มันผมเผายางลบเป็นประจำอ่ะ <laughs> เวลาลบได้เคียงลบก็จะเอาหมุนปั้นเล่นด้วยแต่นั่นมัน eraser ไม่ใช่ erasable ครับผม เออเออผิดหรอกเหรอ ผิดสิครับ เออเราจะถ่ายยางลบไปทำไมล่ะครับที่ร้านอาหารนะ <laughs> erasable นะเป็น prop ที่เอาไว้ทานได้ครับคือแบบลบออกไปได้ก็คืออะไรที่กินแล้วหายไป กินบางอย่างหายออกไปจากรูปถ่ายเข้าใจ อ๋ออย่างนี้นี่เองขอโทษที ไก่อ่อนเอาฉันถูกล้อด้วยไก่อ่อน <laughs> ตั้งสติกันหน่อยเสีย ขอโทษด้วยครับผม บ้าจริง อืม ว้าวนั่นน่าอร่อยมากเลย มันมีบางมันมีหลายอย่างมากนะรู้สึกว่าอยากกินได้ในทีเดียวเลยค่ะ โอเค ทุกอย่างกำลังไปได้สวยเลยล่ะ ขอโทษทีนะคิริวจังอะ We're still live that is เอ่อก็ได้ก็เสร็จพอมีแต่ว่าเราต้องถ่ายไอ้ตัวที่ต้องกินอีกนะทำตัวเป็นตุ๊กตาที่ดีแล้วก็ไปซื้อมาให้ฉันได้ไหมจ๊ะ อ๋อแน่นอนอยู่แล้ว Grosser the visible what could that mean? Leave only the produce. Fresh grocery clerk. Keep the food at the ankle <laughs> มันต้องเป็นอันนี้แน่นอน <laughs> อ๋อ นี่ไง คนขายเนี่ย Grocer โอ้เยี่ยมไปเลย คิดดูจัง ไหนขอดูหน่อยสิ เดี๋ยวก่อน นี่ นี่คือใครอะ ยากุจิจัง ก็ grocer ไง grocery คนขายของชำใช่ไหมล่ะ ไปที่ร้านขายของชำเพื่อไปเอามาเลยนะ สวัสดีครับ ผมอายากุจิครับ จากร้านขายของชำเซมากุเตะ อ่าแล้วเธอจะให้เราทำอะไรกับยากุจิจังล่ะจ๊ะหือ เฮ้อก็บอกเองไม่ใช่เหรอว่าไปให้ไปเอาของชำมา หมายกรอเซอร์หมายถึงหักมุมอย่าหล่อน หักมุม ฮ่า ไม่รู้ได้ยังไงเนี่ย เข้าใจละ หมายเขามาอย่างนี้เองสินะขอโทษทีนะคุณยากุจิ เหมือนว่าเข้าใจผิดนิดหน่อย อ้าวอย่างนั้นเหรอครับ อืม บ้าจริง ไอ้เหี้ยเกมแม่งอย่างปั่นไอ้สัส เอาขอบคุณสำหรับอาหารค่ะอร่อยมากเลย อ่าเกือบจะเสร็จละไม่ได้ไปขอโทษนะคิริวซังเอ่อให้ไปเจีย prop ได้ไหมครับผมมันถึงเวลาที่ต้องจัดการฉากแล้วอะ เจีย prop แล้วก็จัดการฉากอย่างนั้นเหรอ หมายความว่าอย่างไงกันวะเนี่ย Punch the dishes Punch the dishes อ๋อเข้าใจละ แกขอบคุณคุณทวิตมากครับผม อ่าเข้าใจใช่ไหมครับขอบคุณมากถ้าอย่างนั้น ขอบคุณแม่เขาคุยมากครับโอเคละเอาแล้วนะ หา เอ้ย ทำอะไรกันเนี่ยคนบ้ากำลังถ่ายอยู่นะ ฮะ ว้าวเดี๋ยวคุณคิริวทำอะไรนะครับเนี่ย ก็ให้จัดการไม่ใช่หรือไงล่ะ ก็จัดการแล้วนี่ไง ไม่ใช่ครับไม่ใช่ในความหมายของสตูดิโอเนี่ยเจียสหมายถึงเอาออกไป strike หมายถึงไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น อะไรนะ โอ้ยขอโทษนะจ๊ะแม่สาวโอ้ <laughs> เราคงต้องจัดการถ่ายอีกรอบเพราะไอ้งูนี่ก็แท้เชียวประจำที่ใหม่ อืมทำพังอีกแล้วกู ขอบคุณค่ะทุกๆคน ขอบคุณนะ อ๋อเสร็จสักที จัดการให้เสร็จกันเลยจ้ะ หมดจนได้ กลับสู่คุณซีที่ครับกลับสู่คุณน้องมินด้วยฮะ ขอบคุณมากครับความช่วยเหลือครับคุณคิริว อ่าการเป็นแบบนั้นก็ค่อนข้างจะท้าทายเหมือนกันใช่ไหมครับอืมโคตรจะท้าทายแหละ ฉันคงไม่ค่อยมีประโยชน์มากเท่าไหร่สำหรับนายสินะอ่ะไม่หรอกครับผมขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์อย่างน้อยก็ทำเพื่อเราในช่วงเวลาอันแสนสั้น เราดีใจจริงๆครับกับความพยายามของคุณ แค่คุณอยู่ตรงนั้นคุณก็ช่วยแล้วครับนี่คือของตอบแทนของเรา ทัวริเนอร์ ทุกๆคนในเมืองนี้จะขาย เอ็ม ร้อยหมดวะเอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ยเอลวิสเพสลีย์บอกก็บอกบอกผู้กำกับอีดา <laughs> เดินท่าเดียวกันด้วยสัตว์ โอ้เดี๋ยวนี้กล้าแค่ไหนวะมาใส่ชุดนี้จริงๆด้วย <laughs> ถ่ายกันแบบไม่ต้องมีตัวละครจริงแล้วเหรอฮะ เออโปรดิวเซอร์อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะแกจะโผล่มาทำไมตอนนี้ฮะ <laughs> ทำไมฉันต้องโทรสารบอกแกก่อนหรือไงวะ ฉันน่ะมาเรียจัดการมารยาทกับแกซะหน่อยนั่นน่ะ นั่นนี่นะสำหรับการที่ mutinous ด้วยนะ mutinous staff staff กบฏไอสัตว์กบฏ นี่สำหรับการที่ใช้งานเราเยี่ยงทาสข้ามคืนข้ามวันคิดว่าแกเป็นใครกันวะ เราว่าว่า broadcast เพราะเราชอบการถ่ายทีวีแต่ขอบคุณนะเพราะแกแท้ๆเราเลยต้องไม่ต้องกลับบ้านแล้วไม่ต้องดูทีวีนี่มันชีวิตที่เราต้องการชัดๆทำไงได้ล่ะฮะ มันต้องใช้ทั้งเลือดเหงื่อและน้ำตาเพื่อที่จะทำทีวีโชว์แข็งใจเข้าไว้สิหนุ่มๆ ปากดีเหมือนเดิมนี่อวมกับ คิดว่าแกเป็นคนสำคัญขนาดนั้นหรือไงที่มาทำกับโปรดิวเซอร์อย่างนี้ได้อะ ฉันไม่ไหวกับแกแล้ว เราจะมาทวง เราจะโจมตีละบอยคอต <laughs> คิด เหมือนกับว่าเธอน่ะใช้อารมณ์เข้ามาอยู่ในวิถีของการนำงานมากกว่านะและเรียกตัวเองว่าเป็นมืออาชีพอย่างนั้นเหรอ อยากจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะ นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะเจอแกเพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาจบโชว์นี้ ด้วยความสุขสำหรับพวกเรา โอ้บ้าจริงเราทำอะไรก็ดีอะ ไม่ต้องห่วงฉันจัดการนะฮะคุณคุณคิริวเฮ้ยหยุดก่อนเลยอ๋อแกเป็นใครวะ ฉันชื่อคิริว เป็นโปรดิวเซอร์ <laughs> ไอสัตว์อินบทนะไอ้เหี้ย ฉันไม่ให้นายน่ะมายุ่งกับคนของฉันหรอกนะ คิคิริวจังฉัน เดี๋ยวก่อนนะแกมาแทนที่ฉันเหรอโอ้โหยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่เลยไม่ใช่หรือไงวะเนี่ย เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง เดี๋ยวฉันจะทำให้แกรู้เองว่าไม่มีใครมาทดแทนฉันได้หรอกเว้ยเอาหน่อยหนุ่มๆจัดการไอ้คนนี้ก่อนเลยกล่าวดูคนเดียวทีครับผมเฮ้ย <laughs> นี่คือโปรดิวเซอร์เหรอ <laughs> เอาเว้ยอยู่ก็ได้ต่างกับโปรดิวเซอร์ ดีกูชอบอยู่แล้วนี่นี่โปรดิวเซอร์เขาทำกันอย่างนี้ไอ้สัตว์ ให้กู produce หนังกินข้าวเหรอ ทำไมไม่ให้กู produce หนังหมู ไม่เย็ด นี่ไง เย็ดเคกับมิซิมาครับผม เย็ดเคมาเยอะมาเยอะไอสัตว์มาเยอะฮะมาเยอะเหรอ <laughs> อ่ะ โอ้ยมันเอามันมันเอามาจากรายการถ่ายกล้ามหรือไงวะช่างหัวมันไม่ไหวแล้วโอ้ โอ้หนี คุณคิริว เป็นไรเปล่า อ๋อ ขอบคุณมากเลยคิริวจัง อย่างน้อยก็เป็นสิ่งที่คนอย่างผมมือสมัครเล่นทำได้นะ ข้อ <laughs> เธอน่ะ หลอกมาตลอดเลยสินะคิริวจัง รู้รู้สินะรู้อย่างนั้นเหรอ <laughs> ฉันน่ะไม่ใช่คนโง่หรอกนะรู้ตั้งแต่ที่เห็นหน้ากันแล้วล่ะจ้ะ ตั้งแต่รู้ว่าเป็นปลาหลุดออกนอกน้ำมาตั้งแต่ทักทายกันคำแรกแล้วยัง อ๋อ ไม่สามารถหลอกมืออาชีพได้ตั้งแต่แรกสินะ แล้วถ้าคุณรู้ทำไมถึงไม่เอาผมออกไปตั้งแต่แรกล่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าคิริวจังเธอน่ะ ไอ้เชี่ยเข้าฉากดราม่าอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเกมเหี้ยนี่เกมอะไรวะเนี่ย เธอน่ะทำทุกอย่างได้ดีที่สุดแล้ว ด้วยแรงใจของเธอถึงแม้จะไม่รู้อะไรเลย ทีวีน่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่สวยงาม ไม่ใช่แค่ช่วงวินาทีเดียวหรือแม้นาทีเดียว มันคือช่วงเวลาแห่งความเหนื่อยยาก และสิ่งที่เราต้องผ่านน่ะ มันเป็นเรื่องจริง ความท้าทายน่ะ ต้องการความแม่นยำประสบการณ์และความรู้ มันมีบางอย่างที่สำคัญมากกว่านั้นอีกนะโมนามิ นั่นคือ passion ยังไงล่ะ passion ฉันเชื่อว่าทีวีน่ะทำให้ผู้ชม ได้รับทั้งความหวังและศรัทธา และคนที่มีกำลังใจจากทีวีน่ะ เปลี่ยนทั้งอาชีพหรือเปลี่ยนชีวิตของเขาได้ ฉันคิดว่าทีวีมันเป็นสื่อเป็นพลัง ที่ทำให้ชีวิตของคนเราดีขึ้น คุณอาจจะพูดถูกก็ได้นะ แน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราถึงต้องสร้างโปรแกรมด้วยความรัก ไม่ว่ามันจะเหนื่อยยากแค่ไหน ในฐานะผู้สร้าง เราเนี่ยแหละคือคนสร้างฝันที่แท้จริง สานฝันให้กับคนอื่น คุณนี่ เป็น director ตัวจริงเลยนะรู้หรือเปล่า <laughs> พิสพอช ก็แค่ขี้แพ้คนหนึ่งที่ไม่สามารถที่จะ ใจเย็นกับคนของตัวเองด้วยเท่านั้นแหละ ฉันก็แค่จะส่งผ่านต่อ passion ของฉันไปให้กับลูกทีมแต่เหมือนมันจะไม่เคยผ่านไปถึง เออผู้กำกับคาโต้ไม่ใช่มันชื่ออะไรนะผู้กำกับคาโต้เออเสียงมึง สิ่งที่คุณพูดน่ะนั่นละ ซึ้งไปจนถึงขั้วกระดานไข่เลยครับ เรายังต้องโตอีกมาก ผมอยากจะ ไม่อยากจะทำมากกว่านี้ผมอยากจะสร้างสิ่งที่ดีกว่านี้ อยากจะสร้างโชว์ที่ทำให้ทุกคนมีความสุขและความหวัง ผมอยากจะเปลี่ยนความสุขของผมเป็นหนังโป๊เอ้ยไม่ใช่เออเป็นหนังที่ดี ได้โปรดสอนเราเหมือนกับที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ด้วยครับพวกเธอ เออเหมือนว่าจะเข้าถึงแล้วสินะ <laughs> เขาเข้าใจ sense of passion ของคุณแล้วล่ะ คิริวจัง ขอบคุณนะจริงๆ <laughs> เธอเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์ที่ยอดเยี่ยมไปเลยแหละ <laughs> คุณนี่ยังไม่หยุดให้ความหวังและความฝันสินะ นึ่งอองคุเตรมองเฟร มองเฟอร์น้ำ เราจะแสดงให้เห็นถึงความฝันที่คุณไม่อาจจะนึกถึงได้ โอเคหนุ่มๆ production meeting ไปคุยกันถึงแผนที่จะทำทีวีดีกว่านี้กันเถอะจากข้างบนฮะเราเพิ่งเสร็จไปเองนะครับผมได้โปรดมีความกรุณาด้วย <laughs> เออ อืม รายการทีวีอย่างนั้นเหรอเนี่ย มันหมายความว่ายังไงเนี่ยอยู่ข้างบน <laughs> เชี่ยเกมแม่งยังปั่นไอ้สัตว์ อ่านึกว่าจะได้ใส่ชุดนั้นซะละ จริงๆก็เป็นชุดที่เท่ใช้ย่อยเหมือนกันนะ